เกิดมาเป็นมนุษย์ล้วนทุกขัง แก่เฒ่าสังขารพังผุสิ้น เจ็บป่วยจนแทบมรณังทุกท่วม ตายแน่ก่อนดับสิ้นเร่งสร้างกุศลกรรม บัดนี้พระสงฆ์จำนวนสี่รูปได้มาถึงศาลา และขึ้นสู่อาสน์สงฆ์แล้ว ตัวแทนคณะเจ้าภาพได้นำเครื่องรับรองถวายพระสงฆ์ก่อนนำเข้าสู่พิธีการครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายวิศัลย์ อินชนบท ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพมารับหน้าที่ศาสนพิธีกรในค่ำคืนนี้ วันนี้เป็นวันตั้งบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรม ของคุณซุยอ่อง ซึ่งท่านได้จากครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บิดามารดาญาติและครอบครัวได้นำร่างของผู้วายชน ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมที่ศาลาสองวัดท่าพูด ท่านเจ้าภาพวันนี้บิดามารดาญาติและครอบครัว ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมมีกำหนดสองคืน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน และมีกำหนดการประชุมเพลิงศพในวันที่ สิบหก กันยายนเวลา สิบหก นาฬิกา จึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานในพิธีดังกล่าว ตามวันเวลาที่กำหนดไว้ครับ ความสำคัญของการฟังสวดอภิธรรมในวันนี้ เป็นธรรมที่สำคัญมาก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปแสดงธรรมบทนี้โปรดพระมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บุญที่เกิดจากการที่ทุกท่านได้ฟังสวดอภิธรรม จะเป็นกระแสบุญที่ยิ่งใหญ่ ส่งต่อให้กับผู้วายชนอันเป็นที่รักของทุกท่านครับ ในลำดับต่อไปนี้ คณะเจ้าภาพขอเชิญผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งสามท่านดังนี้ครับ ขอเชิญท่านประธานในพิธี คุณคุณป๋าชู จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเชิญคุณสามสุทธิจุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมครับ ขอเชิญคุณไพกิจ จุดธูปเทียนหน้าหีบศพเป็นตัวแทนผู้วายชนบูชาธรรมครับ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งสามท่าน มาณโอกาสนี้ด้วยครับ ในลำดับต่อไปขอเชิญผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และอาราธนาธรรมตามลำดับพร้อมกันครับ อิมินาสกกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสกกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีรังวิโสทะเย
อามะพันเต พรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจทะ สันติทะสัตตาปรชัคคะทาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะ
ขณะนี้พระคุณเจ้าทั้งสี่รูปได้สวดอภิธรรมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสกุลและถวายเครื่องไทยธรรม คณะเจ้าภาพขอเชิญผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งสี่ท่านดังนี้ครับ คุณมอย คุณออมคำ คุณตีห้า คุณต้านสิงครับ ขอเชิญทุกท่านหยิบผ้าขึ้นมาอธิษฐานจิต และวางผ้าตามแนวขวางภูสายโยงครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอขอบคุณผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งสี่ท่าน มาณโอกาสนี้ด้วยครับ หลังจากถวายเครื่องไทยธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลที่ท่านได้ฟังสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้ให้กับผู้วายชนครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโช โสที ภาวันตุเต
กราบรัตนตรัย
ลำดับต่อไปขอเชิญผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบอะไรครับ กราบ
งานบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้ ได้เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คณะเจ้าภาพขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปด้วยความเคารพ ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรม ขออานิสงส์ผลบุญคุ้มครองทุกท่าน ตลอดจนถึงครอบครัวให้ประสบสันติสุข กับผมศาสนพิธีกรในค่ำคืนนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิสวัสดิภาพขอบคุณสวัสดีครับ